มาดูปลาใหญ่ใช่มาดูปลาครับ
ไปดูปลาใหญ่ ไหนพี่แตงดูปลาอะไรลูก
ไม่ได้มาไปหาแล้วแล้วไปก็ไป
ปลาปลาใหญ่ สีแดงสี
สวนสัตว์โคราช
สีส้มกับสีแดง
แบต แบตโทรศัพท์จะหมดก่อนหรือไม่
พ่อ ตรงตรงนี้มันมีน้ำตก
หรือไม่หมด
เพราะตรงนี้มันมีน้ำตก
ไหนตรงไหน
ดูดิ
น้ำมันลึกมากเลย
ตรงนี้ด้วยเหรอ
น้ำมันลึกมากเลย ถ้าตกลงไป
ลึกมากเนี่ยอันตรายนะเนี่ย ลึกมากเลย
พ่อครับพ่อครับ
ครับ
มันมันพ่อครับมันมีน้ำตก
ไหนใช่น้ำตกตรงนี้ด้วย
ป้าไปดูตรงนั้นกัน ไปดูตรงนั้นกัน เฮ้ยตรงนี้มันเป็นปลาอะไร
แตงไม่ไปลูก มานี่เร็ว อันตราย อยู่ตรงนี้ก็ได้น้ำตกอ่ะ
พ่อพ่อเนี่ยมันปลาอะไร
ปลาอะไรครับ มันคือปลาอะไร มองหน้าสิ
ปลานิล
ไม่ใช่ปลาคาร์ฟ
ปลาคะ
ใช่
นี่ปลาแดง
ปลาแดง มีปลาเหลือง
ปลาสีแดงปลาคะสีแดง
สีขาว
โอเค เดี๋ยวไปนั่งตรงนู้นกัน